สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องก็สิพามาเลาะสวนคือเก่าแล้วพี่น้อง สาวหม่องก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้า มื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ สาวหม่องสิพามาเบิ่งแมงบงกล้วย สิพามาเบิ่งต้นกาแฟเทิงหลังคาสาวหม่อง สาวหม่องเบิ่งไว้แล้วพี่น้อง ลักสุกแต่เหิงบุญเนี่ย สาวหม่องบ่เห็น สาวหม่องเพิ่งเห็นมื้อเช้านี่จ้า ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า น้อง มันเป็นแบบผีเสื้อที่ว่ามาไข่ใส่ แล้วก็กลายเป็นบง ที่มันพันใบกล้วยอยู่ในบ้านสาวหม่องเอิ้นแมงบงกล้วยจ้า นี่ เป็นเด็กน้อยสาวหม่องก็สิไปเอามาจี่กินหรือว่ามาหมกใส่ไฟเนาะพี่น้อง มันๆ แมงบงกล้วยเนี่ยจ้า เฮาต้องเบิ่งอันฮังที่ว่าเฮากินได้ ถ้าเขียวๆแบบนี้ เนี่ย เฮาเบิ่งหม่องนี่มันนี่ ถ้าเขียวๆแบบนี้ มันยังเป็นโตอ่อนอยู่ แต่ว่า ถ้าใบตองเริ่มแห้งเริ่มเหลืองแบบเนี้ยพี่น้อง แสดงว่ามันเป็นนางแล้ว เฮาแกะเบิ่งได้เลย เดี๋ยวสาวหม่องสิแกะ พาพี่น้องแกะเบิ่งเด้อจ้า เพิ่นสิเป็นนางบ่ กอกล้วยก็อยู่ข้างบ้านสาวหม่องนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิเด็ด เดี๋ยวสิเอาขาตั้งกล้องมาแกะให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แกะบ่ถนัดมือเดียวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิแกะ เดี๋ยวสิฉีกไป ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเฮาไปแกะเบิ่งข้างในเนาะจ้า ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ สาวหม่องแกะเบิ่งแล้วพี่น้อง มันบ่แม่น มันมีแต่ขี้อันนั้นนะ คือจะเป็นฮังขี้มัน เดี๋ยวสาวหม่องสิแกะให้พี่น้องเบิ่งอันใหม่ เป็นแมงบงกล้วย แกะคาต้นนี่ล่ะ มันกินใบกล้วยนะพี่น้อง แมงอันเนี้ย มันมืด เดี๋ยวสาวหม่อง เพิ่นน่ะสิเป็นนางแล้วแน่แล้วละมั้งนี่ แกะยากๆนี่ โอ้ บ่ทันได้เป็นนางดอกพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังสิเป็น นี่ เพิ่นกำลังสิเป็นนาง นี่ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ ท่านผู้ชมท่านใดเคยเห็นก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้า แมงบงกล้วย นี่ บ้านสาวหม่องเอิ้นแมงบงกล้วย เดี๋ยวเอาแจ่วเพิ่นไปใส่อีกครั้งหนึ่ง น้อง สาวหม่องแหงนขึ้นเทิงหลังคากาแฟสาวหม่องลักสุกจ้า สาวหม่องก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้อง มันอยู่เทิงหลังคาบ้าน เพราะว่าปลูกข้างบ้านนี่ สาวหม่องบ่ได้มาหลังบ้าน รถ นี่พี่น้องกาแฟ กาแฟสาวหม่องลักสุก ยังวะ พุ้นน่ะ ลักสุกเทิงหลังคาบัดเนี่ย โอ้ย แดงงามงาม แดงกำลังงามเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวหม่องสิพาพี่น้องเก็บกาแฟบัดนี้ หลังจากเบิ่งสวนแล้วเนาะจ้า เฮาก็มาเก็บกาแฟมันลักสุก สาวหม่องบ่ได้เบิ่ง กาแฟลักสุกเทิงหลังคา สาวหม่องบ่ได้แหงนเบิ่งจักเทื่อ อันหน่วยเขียวก็เขียว อันหมู่สุกก็สุกเด้พี่น้อง เฮามาเก็บกันเลยเนาะจ้า ขาตั้งกล้องก็ตั้งบ่ได้ดอกพี่น้อง สาวหม่องก็สิหยุมเอาเลยแบบนี้ล่ะ นี่ อุปกรณ์ใส่สาวหม่อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิเอามาตรงก่อน ตรง ตรง ตรงเอาเลย แล้วก็สั่นลงอันกะละมังเลยล่ะ เอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปกระเทาะเปียกเนาะพี่น้อง เอาไปคั่ว หอมหอม กาแฟพันธุ์นี้ พันธุ์อันอาราบิก้าเด้อพี่น้อง นี่ สาวหม่องเอามาจากภาคใต้ ชุมพร นี่ งามงาม หน่วยแดงงาม มดก็หลายหลาย มดมันหลายหลาย มดอยู่กับอันพวงกาแฟ สาวหม่องอาจสิถ่ายบ่ค่อยถนัดเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่เทิงหลังคา สาวหม่องก็หูดเอาไวๆ จั่งซี้เลยล่ะ มดก็หลายบัดนี้ โอ๊ย กัดเจ็บเด้อนี่มด นี่ พุ้นน่ะมดกับพี่น้อง มดตายลื่นๆ อยู่พุ้นน่ะ ถ่ายบ่ถนัดปานใดดอกพี่น้อง มดก็หลาย มดอันหมู่คันๆ น่ะ กัดเจ็บๆ น่ะ ดอกมันพี่น้อง อันเป็นดอกกับอันต้นเป็นดอกก็เป็นดอก ต้นเป็นหน่วยสุกก็สุกเนาะพี่น้องจ๋า สาวหม่องก็ถ่ายดอกกาแฟให้เบิ่ง ดอกหอมหอม หอมคล้ายๆ ดอกมะลิเลยพี่น้อง หอมคัก พุ้นน่ะ อันนี้ต้นเป็นดอกเด้อเนี่ยจ้า นี่ ดอกกาแฟงามงามเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกหอมคัก เก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็สาวหม่องสิเอามาตากแดดไว้ถ้ากะเทาะเปลือกไว้ถ้าเฮ็ดกาแฟแบบโบราณเนาะพี่น้อง นี่ กาแฟงามงาม สีสันสดใส สาวหม่องก็เก็บพอคร่าวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า เพราะว่ามดมันหลายเนาะ สาวหม่องก็บ่ได้เก็บคักๆ สาวหม่องก็สิเอามาล้างสิ่งสกปรกออกเนาะพี่น้อง อันเม็ดใดลอยขึ้นเฮาก็เอาออกเลยเด้อ เพราะว่ามันสิเน่าแล้ว นี่ เม็ดมันลอยขึ้นเฮาก็เอาออก จักว่าอิหยังแน่ละพี่น้อง เป็นกาแฟไร้สารพิษ ปลูกตามธรรมชาติเลยจ้า เป็นหน่วยก็เก็บ บ่เป็นหน่วยสาวหม่องก็บ่เก็บ เพราะว่ามันบ่มีหน่วยให้เก็บ <laughs> ล้างให้สะอาดจักหน่อย เดี๋ยวเฮาก็เอามาตากแดดบัดนี้ เฮาอันล้างแล้วๆ หน่วยมันสุก หน่วยสุกก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่ สาวหม่องแกะข้างในออก นี่ มันจะเป็นสองฝั่งแบบนี้ นี่ นี่ข้างในมัน ข้างในเม็ดกาแฟ เดี๋ยวเราก็ใส่อีกอันนั้นหนึ่ง เราก็เอามาล้างให้มันสะอาดเด้อพี่น้อง ค่อยเอาไปตากแดด เดี๋ยวสาวหม่องสิให้พี่น้องเบิ่งข้างในมัน นี่ ข้างในเม็ดกาแฟ นี่ บีบออกว่าหั่น มันมีสองเม็ด นี่ พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นกาแฟนี่ละพี่น้อง ข้างในมัน อันหน่วยสุกแล้วจะเป็นสีแดง ถ้าหน่วยบ่สุกเพิ่นสิเป็นสีเขียว นี่ ข้างในกาแฟ ซาวน้ำล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิไปตากแดดเด้อจ้า ตอนนี้อากาศมันครึ้มพี่น้อง คือฝนสิตก แต่ว่าบ่มีแดดดอก สาวหม่องก็สิตากไว้อยู่ ตากใส่กระด้งไว้ นี่จ้า สาวหม่องปลูกกาแฟจนฮอดมื้อนี้เนาะ จนสุกได้ผลผลิตแล้วเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็มาตากแดดไว้ แต่ช่วงนี้บ่มีแดดก็ตากลมให้มันแห้งไปก่อนเนาะพี่น้อง นี่กำลังงามเลยจ้า งามงาม งามอีหลีพี่น้อง กาแฟสีสดใสคัก นี่ งามงามจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อ